เขาอาจจะเป็นแชมป์วันลุมพินีในวันข้างหน้าก็ได้นะครับ เราต้องให้โอกาสเขานะครับ ต้องขอบคุณลูกหลานของคุณตาหวดนะครับ ที่ให้โอกาสเด็ก ขอบคุณลูกพี่จุ๋มนะครับ ทีมงานพันดาบรัตนบุรีนะครับ
อ๋อ อ่าต้องดูว่าซ้ายกับขวาครับเดินด้วยของซ้ายแม่นี่สูงสูงอย่างนี้ซ้ายโอ้โหนี่ไกรทองช่วงปลายยกที่สองโอ้ โอ้นี่ซ้ายกับขวาครับนี่หนักหนักแรงแรงทั้งนั้น คนหนึ่งมวยซ้ายคนหนึ่งมวยขวาครับ ซ้ายกับขวานี่ใครออกก่อนได้เปรียบแน่นอน เดินต่อครับประกายเพชร โอ้ยเข่าแหลมแหลมครับ เสียบโอ้ย เข่ากับหมัดครับอย่างนี้อ้าวไล่ขวาไล่แขนไป อ๋อ จบยกที่สองครับหมดยกที่สอง โอ้ อ่ะนี่บรรยากาศนี่วันนี้บุญบารมีบุญหลายสายยาวว่าอย่างนั้นนะคุณพ่อหวดชัยชนะแล้วก็คุณอาศักดิ์แก่นจักรอย่างงี้ นี่หนึ่งศูนย์สองนะทนายเอหนึ่งศูนย์สองกับเจ็ดเก้า ฝากเอาไว้ไว้รุ่น นะอ่า เพราะศูนย์สองยังไม่ได้ออกได้ออกแต่ศูนย์สามศูนย์ห้าอะไรไม่รู้เพิ่มศูนย์สองศูนย์สี่ อ่ะเล่นแล้วก็ทวนกันเด้อคุณหนุ่ยเด้อ สารวัตรพุทธิชัยเราสีกาก็ได้ก็นั่งรอนั่งมาเซียนงอกสีขอเป็นยังไงพี่งอก อยู่ได้มาไม่ได้อีกแล้ว ต้องรอรอบรอบสุดท้ายแล้วพี่งอกเด้อ รอรอบเย็นรอรอบเย็นนะ แล้วก็อาจารย์สาครคำล่าคุณเอกศรีรัตน์นี่ที่วันสิทธิ์เจ๋ฝนลุงกล้วยวางเห็นอ่ะ อ่ะ อยู่นี่ข้าวอยู่นี่ เนื้อย่างเนื้อสดตรงนี้อ่ะ
ได้ สนามมึงเอาไปหักสามร้อย
สามร้อยเอาอยู่ไหน
ลูกพี่เรียนหกร้อย
เอาได้ไผ่ละสามร้อย
มึงเอาไปสามแปลงคนละครึ่ง
ก็ละ
จ้า
เล่นราคาไหน
เสมอนี่แหละ
อ่ะน้องเก่งว่าเสมอน้ำเงิน เราดูห้ายกที่โอ้สี่พันโน่นคู่สุดท้ายเลยเข่าแหลมแหลมกับหมัดจะอยู่อย่างไรเป็นอย่างไรครับ สี่พันสี่ร้อยบาทรวมทั้งเงินมัดจำ
คือมันเป็นการสร้างสีสันพี่แดงเอออาชีพนะถึงมวยเป็นรองก็ให้มันพลิกชนะ
อ๋อ เออ
ผมไม่ได้เอา
เออถือว่าเป็นคู่เอกช่วงแรกแหละอ่ะ นี่ไกรทองไกรทอง
โอ้ยมันไม่ใช่มวยเปรียบแล้วมวยชุดนี้
ชูสอสมบัติประกายเพชรชูทัพใจ อ่ะ ดูว่า อยู่ที่หัวเจียวโอ้ยการคออีกแล้ว จ้า ซ้ายจากหรือใหญ่โพสีสุวรรณไกรทองซ้าย ล็อกมากๆไม่ดีนะเจ้ากายนะ ทีบซ้ายขวาไปล็อก อ่าอ่าล็อกลงมาแหมลองกระจับด้วยนะ แหมลองกระจับด้วย โอ้ซ้ายแม่ หนึ่งสองครับพอมาฟันที่สวยขวาไม่ฟันเลยโอ้ยเจ้ามานี่ท้าพิสูจน์แล้ว ท้าพิสูจน์แล้วประกายเพชรโอ้ปล่อยให้ฟันเลยยัดด้วยซ้าย โอ้
เอาละเอาละ
แม่
เอาละเอาละ
ปล่อยให้ฟันเหรอ
โดยเฉพาะไอ้ลูกบ้าลูกนี้
อ่า ลูกบ้าลูกชนครับต้องดู
เอาละ เดี๋ยวก็รู้แล้วครับเอาครูแล้ว
โอ้ยที่ซ้าย
จ้า
ตัว โอ้ เอาวัดแล้ววัดใจแล้วตั้งมา
เอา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 
โอ้ ต้องวัดท้ายๆน้องเก่งวัดท้ายๆโอ้ ซ้ายโอ้ โอ้คอต้องใส่เกียร์ไป โอ้เช็ดไป โอ้ แม่ดูไล่แขนครับฟันเสียบไปโอ้ย ไปท้องเสียบ เสียบ เสียบขวา โอ้ยจะจะช็อตแล้วจะช็อตแล้ว รับมาบ้าไม่ดีนะชูนะโอ้ยเสียบแล้วแทงลำแล้วโอ้ โอ้ย ว้า มา แม่ครับเข่าแหลมแหลมครับตั้งไล่แขนไปโอ้เป็นเทพรองของน้องเก่งเสียบโอ้ ยัดสายก่อนจากโอ้ อะไรจากขนาดนานอะไรจากขนาดนั้น อ่าเล่นทวนกันโอ้ยชูเอ้ยชู ให้ตีศอกก็ตีตีเข่าก็ตีมันจะกินอะไรมันอยากใส่น้อยพอกู โอ้ น่ากลัวนะตอนนี้เอง โอ้ยใครที่เป็นโรคหัวใจนะ ห้ามดูห้ามดูอย่างนี้ แม่ บอกแล้วนะ เข่าแหลมแหลม เออ
โอ้มียาฉีดแล้วมียาฉีดแล้วอ่า
ห้าร้อยหรือห้าพัน พันหนึ่ง
โอ้พันเลยครับมารับยาฉีด
อ่าฮะ ดูว่าเดียวดำเดียวครับไกรทองโอ้สอนสมบัตินะซ้ายลามทุ่ง
เอาไป
เจอกับแรดเรียกพี่นี่ที่มันชูทัพใหญ่ โอ้ เจ มาดูยกที่สี่ครับยกที่สี่ฮะ แม่ สายหนักสายเนียน หนักขึ้นลูกใหม่ครับ นี่ อยากเย็บปะติน ไปเลย <laughs> โอ้ย น้องเก่งก็ได้ว่า อาไข่เอ้ยยั่งหมดเนาะ อ่ายกที่สี่ครับ อ่ายกที่สี่อ่าซ้ายแดงขวาน้ำเงิน อ่า อ่า ยก ที่สี่ครับคู่เอกคู่สุดท้ายรอบกลางวันนะ ไกรทองอู่สอสมบัติครับนี่จากแคมป์ อู่สอสมบัติโพศรีสุวรรณ นะ น้ำเงินก็ชูท่านใหญ่ครับจากลำเพลินครับ อ่า ถีบด้วยขวาครับอ่าได้สูงครับลูกย่าง ได้สูงได้ลอยครับโอ้ซ้าย จากโพศรีสุวรรณครับ ทีบขวาครับอ่า ดูว่าซ้ายแต่ว่ายอมรับหัวจิตหัวใจแรดเรียกพี่จริงๆโอ้ซ้ายอีกแล้วโอ้ ซ้ายอีกแล้ว แม่ อาเจ้าไม่บังสักอย่างนี้จะได้ขอเจ้าโอ้ปากกาเปิดซ้ายอีกแล้วขวามาขวาคืนโอ้ นั่งไม่ติดนะพี่แล้วอย่างนี้ หัวใจจะวาย แม่แฟนพันธ์แท้ว่าเชียร์เยอะน่าทีมงานแฟนคลับของไกรทองจะมด นี่ซ้ายจากผือใหญ่โพสีสุวรรณ นี่ ซ้ายหน้ารอครับโอ้ยต้องบอกว่าอย่าจบแล้วแม่ว่าหายใจไม่ทันนะเจ้าประกายเพชรโอ้ โอ้เดินครับโอ้ แม่หัวจิตหัวใจครับ โอ้ ตึงตึงแล้ว แม่แกรักมากๆเลยครับแกไม่บางนี่รุ่นน้องครับแน่อ่ะเป็นยังไงนะตีขึ้นโอ้ แม่ก็